สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ค่ะ ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงชาวราศีเมถุน หรือว่าผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีเมถุน ในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีเมถุนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ทราบลัคนาและต้องการดูตามลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่างนะคะ การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้ว แนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจเนี่ยสามารถติดต่อลูกตาลได้ตามรายละเอียดใต้คลิปเลยค่ะ เดือนเมษายนนี้นะคะ ชาวราศีเมถุนจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะไพ่ตรงกลางของคุณคือ ห้า ดาบค่ะ มี เก้า ถ้วยนะคะ Eight of Cups ค่ะ Ace of Pentacles ค่ะ Queen of Wands อ่า King of Swords นะคะ อ่า เจ็ด ถ้วยค่ะ สิบ ถ้วย แปด ไม้เท้าและใบสรุปสุดท้ายของคุณคือ สามเหรียญค่ะ ลูกตาลมองว่านะคะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณมีโอกาสนะคะ มีโชคลาภนะ แล้วก็มีการขยับขยาย มีการวางแผนพัฒนาตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้นะคะ ด้านการงานแล้วก็การเงินนะคะ สิบถ้วยขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ การงานการเงินของคุณเนี่ยไปอยู่ในทิศทางที่ดีนะคะ แปดไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกว่าเงินของคุณค่ะ มันจะมีการขยับขยายเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ คุณเองนะคะจะมีครอบครัวคอย support คอยให้กำลังใจทำให้คุณนะคะ การงานของคุณเนี่ยมันรุ่งพุ่งแรงได้นะคะ เจ็ดถ้วยขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าคุณเองอาจจะได้รับโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาพร้อมกัน หรือว่าคุณเองอาจจะมีทำงานหลายด้านเนาะ แล้วอาจจะขาดการโฟกัสไปอะค่ะ เลยทำให้งานของคุณเนี่ยมันอาจจะเหมือนกับว่ายังไม่เสร็จหรือยังไม่เป็นรูปเป็นร่างอะไรกันสักเท่าไหร่นะในช่วงที่ผ่านมานะคะ ห้าดาบเป็นใบตรงกลางนะคะ ลูกตาลมองว่าตัวคุณเองในเดือนนี้จะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ห้าดาบขึ้นมาเนี่ยลูกตาลมองว่านะคุณจะต้องระมัดระวังเรื่องการสื่อสาร การประสานงานอะไรกับใครเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ห้าดาบอะค่ะยังแสดงถึงอีโก้คุณคนอื่นเองนะคะอาจจะทิ้งไปนะคะ แต่คุณเองจะตั้งใจพยายามฝ่าฟันงานนี้ไปให้สำเร็จนะคะ ห้าดาบในบางกรณีเนี่ยอาจจะหมายถึงการที่หุ้นส่วนของคุณหรือว่าเพื่อนร่วมงานของคุณน่ะห่างหน้าหายตาไปหรือว่าคนที่บอกว่าจะช่วยเหลือของคุณเนาะก็พยายามหลีกลี่หนีหน้าออกไปไม่ทำตามข้อตกลงนะคะ แต่มองว่าบางครั้งอะค่ะเดือนนี้คุณเองอะค่ะอาจจะมีความโดดเดี่ยวนิดนึงนะ King of Swords ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าในภาวะที่เพื่อนๆหายไปหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเนาะคุณจะมีสภาวะในการเป็นผู้นำมากขึ้นนะคะ มีทั้ง King of Swords แล้วก็ Queen of Wands เลยนะคะแต่มองว่าคุณจะได้ใช้แบบสติปัญญานะคะ คอยแก้ไขปัญหา คอย create กลยุทธ์ คุณจะได้ใช้สติปัญญานะคะ คอยแก้ไขปัญหาค่ะ จริงๆ คุณจะสามารถมีภาวะในความเป็นผู้นำนะคะ คุณจะมี คุณจะมีภาวะในการเป็นผู้นำ คุณจะใช้สติปัญญาของคุณนะคะ ก้าวผ่านทุกอย่างไปได้ Queen of Wands เนี่ยบ่งบอกถึงการที่ทำอะไรแบบมี strategy ในบางคนนะคะ คุณอาจจะมีการวางแผนนะคะ วางลองลองดูกลยุทธ์ของคุณว่าการงานของคุณจะไปในทิศทางไหนนะคะ และในอนาคตเนี่ย Ace of Cups Ace of Pentacles ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าการงานของคุณนะคะมันจะมีโอกาสอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมานะคะ แล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้เก้าถ้วยขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าในอนาคตของคุณเนี่ย การงานของคุณถึงว่าขั้นประสบความสำเร็จ คุณจะรู้สึกชื่นชมยินดีกับความสำเร็จของคุณในระดับหนึ่งนะคะ ใบสรุปของคุณเป็นสามเหรียญค่ะ ลูกตาลมองว่าโอกาสในการไป present งานหรือว่าการร่วมงานกับคนอื่นนะคะ เดือนนี้มีค่อนข้างมาก สิ่งที่ต้องให้ระมัดระวังกันก็คือเรื่องของการสื่อสารนะคะ Five of Swords แล้วก็ King of Swords เนี่ยมาในทิศทางเดียวกัน คือต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำพูดอะค่ะ เวลาที่เรายังไม่ได้พูดไปอะค่ะคำพูดอะเราเป็นเจ้านายคำพูด แต่เวลาที่เราพูดอะไรไปแล้วอะค่ะคำพูดเป็นนายของเรานะคะเดือนนี้ถ้าคุณมีการ present งานหรือว่าการเจรจาสื่อสารนะคะลูกตาลมองว่าการงานของคุณนะคะมันจะคุณจะสามารถบริหารจัดการได้ดีนะคะ มีโอกาส present งานหรือว่าออกงานที่ได้โชว์ศักยภาพอะค่ะ คุณจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ โอกาสแล้วก็ความสำเร็จอะค่ะ มันจะเข้ามาหาคุณได้จากการ present งานของคุณในครั้งนี้นะคะ ในส่วนของการเงินเนี่ย ลูกตาลมองว่าเดือนนี้คุณจะต้องระมัดระวังค่ะ คุณอาจจะพึ่งพาคนอื่นไม่ได้นะ ใครที่เคยรับปากอะไรกับคุณไว้อะค่ะ พอถึงเวลาอาจจะไม่ได้ให้เงินมาจริงนะคะ เพียงแต่คุณนะคะตั้งสติแล้วก็ค่อยๆแก้ไขปัญหาของคุณนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ แต่มองว่าคุณเองอาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องการเงินมากเพียงพอ คุณควรจะต้องนะคะเอ่อกลับมาโฟกัสเรื่องการเงินของคุณ วางแผนนะคะ เพื่ออนาคตของคุณนะคะแต่มองว่าในอนาคตเนี่ยคุณจะสามารถโฟกัสเรื่องของเงินได้มากขึ้นจากเดิมเนาะ และทำให้คุณนะคะ การเงินของคุณมันดีขึ้นได้ มีโอกาสอะไรที่แบบดีๆเตรียมเข้ามานะคะ ในบางคนที่มีแผนในการกู้ยืมอะไรอยู่อะค่ะ คุณเองจะต้องเตรียมเอกสารสัญญาให้พร้อมนะคะ ก่อนที่คุณนะคะจะไป present กับแบงก์เนาะ คุณคุณจะต้องแบบมีเอกสารให้พร้อม แล้วก็การกู้ยืมหรือว่าการได้รับการอนุมัติเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ง่ายนะคะสำหรับเดือนนี้ ด้านการเรียนนะคะเจ็ดถ้วยขึ้นมาเนี่ยมันบ่งบอกถึงการขาดโฟกัสนะ ในบางรายเนี่ยน้องๆเองอาจจะมีตัวเลือกหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิต บางคนอาจจะเป็นช่วงที่ เลือกคณะเลือกเรื่องมหาลัยหรือว่าเป็นช่วงแห่งการที่แบบว่ามีงานมาหลายๆอย่างแล้วเราเองค่ะยังไม่รู้ว่าเราจะไปในทิศทางไหนดีนะคะเอ่อสิบถ้วยขึ้นมาแล้วก็แปดไม้เท้าขึ้นมาค่ะพี่ตาลมองว่านะน้องๆเองเนี่ยจะมีครอบครัวเป็นกำลังใจทำให้เราอะค่ะพัฒนาตัวเองนะคะก้าวผ่านทุกอย่างแล้วก็สามารถพัฒนาตัวเองไปในทิศทางที่ดีได้ค่ะ ห้าดาบเป็นใบตรงกลางนะพี่ตาลมองว่าเดือนนี้ต้องระวังอย่างหนึ่งคือเรื่องของการสื่อสารเราเองอาจจะมีอีโก้หรือว่าพูดอะไรออกไปแล้วทำให้เพื่อนๆเนี่ยห่างหายไปนะคะ ตัวของห้าดาบเนี่ยยังบ่งบอกว่าบางทีถ้าเราทำงานกลุ่มอย่างเงี้ยก็ต้องระวังว่ามันจะกลายเป็นงานเดี่ยวนะคะเหมือนเราเองอาจจะต้องรับผิดชอบอะไรค่อนข้างเยอะนะคะ King of Swords แล้วก็ Queen of Wands ขึ้นมาเนี่ยพี่ตามองว่าน้องๆเองค่ะจะต้องอนำภาวะในการเป็นผู้นำนะคะดึงศักยภาพด้านนี้นะคะแล้วก็ ค่อยๆจัดการค่ะการเรียนของน้องๆเนาะวางแผนดีๆอย่างบางคนเนี้ยจะอ่านหนังสือสอบอะค่ะก็อาจจะลงแบบตารางไว้เนาะว่าวันนี้จะอ่านเรื่องอะไรจะอ่านบทไหนถึงบทไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้การเรียนของน้องๆดีขึ้นได้นะคะเก้าถ้วยขึ้นมานะคะพี่ตาลมองว่านะน้องๆจะมีความชิลอะคือหมายถึงว่าเราจะ แบบว่ารู้สึก happy กับเกรดที่เราได้รับนะคะในอนาคตเนาะ Ace of Cups แล้วก็ Ace of Pentacles ขึ้นมานะคะพี่ตาลมองว่าน้องๆเองอาจจะมีโอกาสที่ได้รับมานะคะผู้ใหญ่เองอาจจะคอยช่วยเหลือสนับสนุนน้องอยู่เนาะแล้วก็ตัวของเอ่อโอกาสแล้วก็โชคเนี่ยมันมาถึงเราแล้วนะคะถ้าเราเตรียมตัวให้พร้อมถ้าเราเตรียมตัวให้พร้อมอะค่ะทุกอย่างก็จะไปในทิศทางที่ดีได้มากๆนะคะแต่อย่างที่บอกเลยว่าสิ่งที่ต้องระวังเดือนนี้คือการสื่อสารเนาะเราไม่จำเป็นต้องทะเลาะกับคนอื่นเพื่อให้ได้ผลงานที่ดีนะใบสรุปเป็นสามเหรียญนะคะพี่ตามมองว่าการเรียนของน้องๆนะคะมันอาจจะมีการ present งานเนาะหรือบางคนเนี่ยไปสอบเนี่ยก็ควรจะเตรียมพวก portfolio อะไรเงี้ยไว้ไป present กับทางคณะกรรมการนะคะก็จะได้ผลดีนะคะเตรียมตัวตัวเองให้พร้อมค่ะแล้วก็ วางแผนทุกอย่างให้ดีนะคะชีวิตจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากเลยค่ะด้านความรักนะคะคนโสดคุณมีโอกาสที่จะมีคน ธาตุน้ำนะคะกรกฎมีนพิจิกหรือว่าจะเป็นคนธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้นะ ห้าดาบขึ้นมานะคะลูกตาลมองว่าในช่วงนี้คนโสดเองนะคะคุณเองอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากจะโฟกัสที่งานโฟกัสที่เงินอะไรอย่างนี้มากกว่าบางทีคุณที่เข้ามาเองคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ่อยังไม่ค่อยสนใจหรือว่ายังไม่ค่อยลงลึกกับเขานะโอกาสของคุณน่ะจริงๆแล้วอ่ะอาจจะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งคนด้วยซ้ำไปนะคะเก้าถ้วยขึ้นมานะคะลูกตาลอยากให้คุณเนี่ย เอ่อลองดูคนที่เข้ามาดีๆเนาะหนึ่งในนั้นเนี่ยอาจจะมีคนที่เจ้าชู้กรุ้มกริ่มหรือว่าตัวคุณเองค่ะอาจจะมีคนที่เข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะคะระวังภาวะในการคบซ้อนไว้นิดนึงเนาะแต่มันน่าจะเป็นการการเหมือนแบบหยอดหยอดใส่กันอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องระวังคนที่ไม่ได้จริงจังกับเรามากขนาดนั้นเนาะ Queen of Wands แล้วก็ King of Swords ขึ้นมาค่ะ ตาลมองว่าตัวคุณเองค่ะ ถ้าคุณตั้งใจที่จะมีความรักเนี่ย คุณสามารถที่จะมีความรักได้นะคะ สามเหรียญเป็นใบสรุป ลูกตาลมองว่าตัวคนที่เป็นคนโสดนะ ถ้าคุณอยากจะมีความรักที่ดีเข้ามานะคะ คุณอาจจะต้อง present ตัวเองนิดนึงเนาะ หรือมีโอกาสความรักเนี่ย อาจจะมาจากการที่คุณไปทำงานนะคะ การ present งาน ถ้าคุณได้แบบมีโอกาสไป present งานต่อที่สาธารณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้คุณแต่งตัวให้สวยๆเข้าไว้นะคะ โอกาสที่มีคนเข้ามาสนใจในตัวคุณก็มีอยู่นะคะสำหรับเดือนนี้นะ แต่สิ่งที่อยากให้ระมัดระวังก็คือเรื่องคำพูดการสื่อสารนะคะ ในในความรักอะค่ะ คุณเองอาจจะต้องระวังคำพูดที่แบบพูดตรงๆ พูดแรงๆเกินไป บางคนนะคะ คนที่เข้ามาเนี่ย บางคนอาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าอาจจะไม่ใช่อะไรเงี้ยค่ะ แต่บางทีก็ต้องรักษาน้ำใจเขาด้วยนะคะสำหรับคนที่เป็นคนโสดนะ ด้านคนมีคู่นะคะ ชาวราศีเมถุนค่ะ ช่วงที่ผ่านมานะคะสิบถ้วยขึ้นมาแล้วก็แปดไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย แต่มองว่าครอบครัวช่วยเหลือสนับสนุนคุณดีนะ คนรักจะเป็นกำลังใจให้คุณมากๆเลยค่ะเจ็ดถ้วยเนี่ยขึ้นมาเนี่ยมันบ่งบอกว่าคุณเองอะค่ะ ช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะลืมโฟกัสไปที่เขาหรือว่าเอ่อเหมือนกับการดูแลเขาอะค่ะอาจจะไม่ดีมากพอเนาะห้าดาบขึ้นมาเนี่ยค่ะ การที่คุณมีอีโก้หรือว่าคุณมั่นใจในตัวเองมากๆค่ะ บางครั้งคำพูดของคุณหรือว่าการแสดงออกของคุณที่ดูอาจจะขาดการใส่ใจเขาเนี่ยอาจจะทำให้คนรักของคุณเนี่ยงอนเนาะหรือว่าแบบหันหลังใส่อะไรเงี้ยค่ะ เดินออกจากความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ แต่ถามว่าคุณจะสามารถง้องอนเขาได้ไหมแต่มองว่าคุณสามารถทำได้นะ คุณมีการวางแผนดีๆนะคะ หรือว่ามีการแบบ ตั้งใจนะคะ มีความตั้งใจในการง้องอนแฟนเนี่ย คุณก็จะสามารถที่จะง้อแฟนได้ แต่อย่างที่บอกว่าการทำนายครั้งนี้มันเป็นการทำนายโดยกว้าง มันไม่ได้หมายความว่าทุกคู่จะต้องแบบทะเลาะกัน แล้วก็จะต้องเดินออกจากความสัมพันธ์กันนะ แต่ถ้าคุณเองนะคะตั้งสตินะคะ คิดก่อนพูดเยอะๆ แล้วก็ดูแลจิตใจเขาให้มากขึ้นนะคะนายมองว่าคนรักของคุณนะคะ ก็พร้อมที่จะกลับมา คุณเองค่ะ ก็อาจจะไม่ทะเลาะกับแฟนเลยก็ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าอยากให้ระวังคำพูดมากๆนะคะ การพูดคำพูดคำจากับคนรักอะค่ะ บางทีอะค่ะ กับคนอื่นเนาะ บางครั้งอะเราสามารถที่จะ control ทุกอย่างได้ แต่กับคนรักคนใกล้ตัวค่ะ หลายครั้งที่หลายครั้งที่กับคนรักหรือว่าคนใกล้ตัวเนี่ย บางคนก็อาจจะแบบพูดโดยที่ไม่ได้รักษาน้ำใจหรือไม่ได้ระวังมากมากพอนะคะ Ace of Cups แล้วก็ Ace of Pentacles เนี่ยขึ้นมาเนาะ แต่มองว่าโอกาสดีๆในการกลับมานะคะ ก็มีโอกาสได้นะ ในบางรายเนี่ยอาจจะหมายถึงการมั่นหมายแต่งงานก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับบางคนนะ ถ้าคุณแบบกำลังจะจัดงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คุณก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดเหมือนกันนะ บางทีเนี่ยเหมือนกับอาจจะทะเลาะกันเรื่องการจัดงานนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ฉะนั้น ต้องระมัดระวังให้ดีๆนะคะสามเหรียญขึ้นมาค่ะมันบ่งบอกถึงการประสานงานกันนะคะการ present งาน present ตัวให้ดีๆถ้าคุณเองกับถ้าในเรื่องของความรักเนี่ยมันบ่งบอกได้ว่าคุณเองต้องแสดงความรักให้กับแฟนของคุณนะคะได้เห็นเนาะว่าคุณรักเขาจริงๆหรือว่าบอกกับเขาว่าแบบความรักของคุณเนี่ยจะไปในทิศทางไหนทำให้เขาเห็นนะคะว่าคุณจริงจังกับความรักครั้งนี้แค่ไหนเนาะที่อยากให้ระมัดระวังก็คือเรื่องของคำพูดเรื่องของอารมณ์การเอาชนะกันเท่านั้นเองนะคะถ้าคุณลดตรงนี้ได้นะคุณอาจจะไม่ทะเลาะกันเลยก็ได้นะคะสำหรับเดือนนี้นะด้านสุขภาพนะคะเดือนนี้อยากให้ระมัดระวังการนั่งนานๆหรือว่าทั้งทำงานนานๆเนี่ยอาจจะมีอาการปวดเมื่อยเนื้อตัวเนาะหรือว่าออฟฟิศซินโดรมเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะแล้วก็อยากให้ทานน้ำมากขึ้นค่ะเหมือนกับคุณเองอะค่ะยังจะต้องทานน้ำให้มากกว่าเดิมนะคะก็จะทำให้สุขภาพของคุณเนี่ยดีขึ้นได้นะคะสำหรับเดือนนี้ด้านการทำบุญค่ะแนะนำเป็นการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวเนาะอาจจะเป็นบริจาคให้กับมูลนิธิที่ดูแลเรื่องของครอบครัวนะคะแล้วก็เรื่องของสติปัญญาให้ความรู้ให้การศึกษานะคะหรือจะเป็นการให้ทุนการศึกษาก็ได้เหมือนกันนะคะบริจาคหนังสืออันนี้ได้นะเป็นการเสริมดวงให้คุณค่ะแต่อย่างที่บอกมาตลอดเลยค่ะว่าการทำบุญน่ะจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ทำบุญที่ไหนทำบุญอย่างไรเนี่ยได้หมดขอให้เราค่ะตั้งใจนะคะทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลยเนาะและอย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมานะคะขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามค่ะเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีนะคะขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะศีลเสมอแล้วเจอกันสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ